สวัสดีครับ คุณผู้ชม คลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับไผ่ซางหม่น ไผ่พื้นเมืองที่มีความสำคัญทั้งในด้านเศรษฐกิจ วิถีชีวิต และวัฒนธรรมของคนไทยมาอย่างยาวนาน หลายคนคุ้นเคยกับคำว่าไผ่ แต่ไม่เคยรู้เลยว่าไผ่มีหลายชนิด และแต่ละชนิดมีคุณสมบัติและการใช้งานแตกต่างกันออกไป ไผ่ซางหม่นเองก็เป็นหนึ่งในพันธุ์ไผ่ที่น่าสนใจมากที่สุดชนิดหนึ่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าไผ่ซางหม่นนั้นมีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พบได้มากที่สุดในประเทศไทย ลาว พม่า และบางพื้นที่ของจีนตอนใต้ ในอดีตไผ่ชนิดนี้จะขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยเฉพาะบริเวณเชิงเขาที่ราบสูง และพื้นที่ที่มีความชื้นเหมาะพอเหมาะ แต่เมื่อชาวบ้านเห็นประโยชน์จึงเริ่มนำมาปลูกใกล้หมู่บ้านหรือเพื่อใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน คำว่าซางหม่นมาจากลักษณะของลำไผ่ที่มีแป้งสีขาวๆหม่นๆเคลือบอยู่ในลำไผ่ทำให้ลำไผ่ไม่เขียวจัดตอนเมื่ออายุยังไม่แก่เต็มที่นะครับ ไผ่ชนิดนี้แตกกอแน่น ลำตรงแข็งแรงสามารถสูงได้ 15-20 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5-10 เซนติเมตร แต่ละปล้องยาวประมาณ 30-60 เซนติเมตร ลักษณะพิเศษอีกอย่างคือใบของไผ่ซางหม่นมีขนละเอียดนุ่มคล้ายกำมะหยี่ เวลาลูบจะรู้สึกสากนิดๆและนุ่มไปในตัว ส่วนหน่อไผ่ซางหม่นก็ถือว่าเป็นของกินพื้นบ้านที่สำคัญมาก คนไทยทางภาคเหนือและอีสานนิยมเก็บหน่ออ่อนไปทำอาหาร เพราะหน่อมีรสขมค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับไผ่ชนิดอื่นๆ จึงทำให้กินง่ายและสามารถไปประกอบอาหารได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นแกงหน่อไม้ แกงอ่อมหน่อไม้ หรือดองเก็บไว้กินในฤดูแล้ง เมื่อพูดถึงถิ่นกำเนิดของไผ่ซางหม่นในประเทศไทย จะพบมากที่สุดในภาคเหนือ เช่น จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง และแพร่ ส่วนในทางภาคอีสานก็พบมากเช่นกัน เช่น จังหวัดเลย หนองคาย และอุดรธานี ไผ่ชนิดนี้ปรับตัวได้ดีในสภาพดินร่วนหรือดินร่วนปนทราย สามารถทนแล้งได้ แต่ถ้าได้รับน้ำเพียงพอก็จะเจริญเติบโตได้รวดเร็วและแตกหน่อแน่นยิ่งขึ้น ในอดีตชาวบ้านมักใช้วิธีแยกกอหรือปักชำเหง้าเพื่อนำไปปลูก วิธีการปลูกไผ่ซางหม่นนั้นไม่ซับซ้อน เพียงเลือกพื้นที่ที่มีความชื้นพอเหมาะ ขุดหลุมลึกประมาณไม่ถึงครึ่งเมตร ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมัก แล้วนำกอไผ่ลงปลูก ระยะปลูกควรห่างกันประมาณ 4 คูณ 4 หรือ 5 คูณ 5 เมตร เพื่อให้แต่ละกอมีพื้นที่ขยายตัวได้เต็มที่ หลังปลูกควรรดน้ำสม่ำเสมอในช่วงแรกๆ และเมื่อต้นตั้งตัวได้แล้วก็แทบไม่ต้องดูแลมาก เมื่อกอไผ่เจริญเติบโตเต็มที่ ลำไผ่ที่อายุ 3-5 ปี จะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการตัดนำไปใช้งาน เพราะลำมีความแข็งแรงทนทานและไม่ถูกมอดหรือแมลงเจาะง่ายนัก ส่วนลำที่อายุอ่อนหรืออายุน้อยกว่านี้มักจะอ่อนเกินไป ไม่ทนทานต่อการใช้งาน ส่วนลำที่แก่เกินไปก็จะกรอบและแตกง่าย พูดถึงเรื่องประโยชน์ของไผ่ซางหม่นแล้ว ต้องบอกเลยว่ามีมากมายมหาศาล ทั้งในด้านการเกษตรงานช่าง งานจักสาน และแม้กระทั่งด้านอาหาร ลำไผ่ซางหม่นมีความแข็งแรงและเหนียว ชาวบ้านนิยมใช้ทำรั้วบ้าน เสาโรงเรือน หรือค้ำยันพืชไร่ เช่น ถั่ว พริก มะเขือเทศ หรือต้นกล้วย ลำที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถนำไปทำเป็นเสาคานหรือโครงสร้างชั่วคราวได้อย่างดี ในงานจักสาน ไผ่ซางหม่นถือว่าเป็นวัตถุดิบชั้นยอด เพราะเนื้อไผ่เหนียวและผิวลำเรียบ เมื่อผ่าออกมาเป็นเส้นแล้วสามารถนำไปสานกระบุง ตะกร้า กระด้ง หรือแม้แต่เสื่อและฝาบ้านได้อย่างสวยงามและทนทานต่อการใช้งาน นอกจากนี้ หน่อไผ่ซางหม่นยังเป็นอาหารพื้นบ้านที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง อุดมไปด้วยไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย คนในชนบทจึงเก็บหน่อไม้ไปขายสร้างรายได้เสริมในฤดูฝน ซึ่งเป็นฤดูที่ไผ่แตกหน่อมากที่สุด ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญในหลายพื้นที่ ประโยชน์ในด้านพลังงาน ไผ่ซางหม่นยังสามารถใช้ทำฟืนหรือเผาเป็นถ่านคุณภาพดี เพราะให้ความร้อนสูง และติดไฟได้นาน การใช้ถ่านไผ่ก็ยังเป็นที่นิยมในครัวเรือนชนบท และยังสามารถพัฒนาไปเป็นถ่านไผ่คุณภาพสูงสำหรับดูดซับกลิ่นหรือใช้ในอุตสาหกรรมได้อีกด้วย ประโยชน์ด้านนิเวศวิทยาก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ รากของไผ่ซางหม่นช่วยยึดเกาะดิน ป้องกันการพังทลายของหน้าดิน และยังทำหน้าที่เป็นแนวกันลมให้กับพืชอื่นๆได้ดีอีกด้วย กอไผ่หนาแน่นยังช่วยสร้างร่มเงาและเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเล็กๆ เช่นนกกระรอกและแมลงหลากหลายชนิด ถ้าพูดถึงบทบาททางวัฒนธรรมนะครับไผ่ซางหม่นก็มีส่วนสำคัญในวิถีชีวิตคนไทย โดยเฉพาะในภาคเหนือและอีสาน ที่นิยมใช้ไผ่ทำเครื่องดนตรีพื้นบ้าน เช่น แคน ขลุ่ย หรือซอ ซึ่งล้วนแล้วแต่ต้องใช้ไผ่ที่มีคุณภาพดี ลำไม่แตกง่าย และมีเสียงกังวาน ไผ่ซางหม่นจึงกลายเป็นหนึ่งในพันธุ์ไผ่ที่ถูกเลือกใช้มากที่สุด นอกจากนี้ยังมีความเชื่อพื้นบ้านเกี่ยวกับไผ่ว่า เป็นพืชที่มีความเป็นสิริมงคล เชื่อว่าการปลูกไผ่ไว้หน้าบ้าน จะช่วยเสริมความเจริญรุ่งเรืองและปกป้องคุ้มครองคนในครอบครัวจากสิ่งไม่ดี ด้วยเหตุนี้หลายบ้านในชนบทจึงนิยมปลูกไผ่ซางหม่นไว้ใกล้ๆบ้านเสมอ เพราะไผ่ซางหม่นเองนี่จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยโตขึ้นไปลำตรงสูงขึ้นไปไม่เอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งไม่ค่อยเกเรนะครับ ถือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยลำต้นตรงสวยงาม จึงนิยมปลูกใกล้บ้านได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ แขนงไผ่ก็ไม่ค่อยมี ถือว่าหวงแขนงพอสมควรนะครับ แขนงไผ่นี้น้อยมากนะครับ ก็เลยดูไม่รกแต่อย่างใด มันเหมาะที่จะปลูกใกล้บ้านนี่แหละครับ จะทิ้งกาบเร็ว ถือว่าได้ใช้งานเร็วด้วยนะครับ 3 ปีก็ใช้งานได้แล้ว ตัวนี้ผมปลูกไว้ทั้งหมด 7 กอ ซึ่งแตกต่างจากไผ่กิมซุงหรือไผ่บงหวานนะครับ อันนั้นจะเป็นไผ่ที่ค่อนข้างเกเรไม่ลำไม่ค่อยตรงนะครับ จะคดงอโค้งไปเรื่อยเลยนะครับ แล้วก็จะรกมากเลย แขนงก็เยอะ ทิ้งกาบใบก็ช้า แล้วก็ทำให้เกิดรกมากนะครับ ดูแลยาก เราต้องมีเวลาให้ แต่ตอนนั้นผมเน้นกินหน่อมากกว่านะครับ ส่วนไผ่ซางหม่นเนี่ย ผมเน้นใช้ลำ เพราะว่าลำสวยงามและแข็งแรง ก็เลยใช้ลำมากกว่าที่จะกินหน่อ ส่วนไผ่กิมซุง ผมเน้นกินหน่อมากกว่าที่จะใช้ลำครับ ที่สวนผมก็จะปลูกไผ่ไว้ 2 ชนิดนะครับ ไผ่กิมซุงกับซางหม่นนี่แหละ แต่ว่าประโยชน์การใช้งานก็แตกต่างกัน แล้วก็มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเวลามองไปนะครับ ลำต้นของซางหม่นนี่ก็จะตรง แต่ของกิมซุงนี่ก็จะโค้งเอ็นไปตามลมประมาณอย่างนั้นเลยนะครับ สุดท้ายครับ เมื่อเรามองย้อนกลับไปจะเห็นได้ว่าไผ่ซางหม่นไม่ใช่แค่พืชธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเสมือนเพื่อนคู่ชีวิตของคนไทยและภูมิภาคนี้มาตลอด ไม่ว่าจะในด้านอาหาร เครื่องใช้ ที่อยู่อาศัย ศิลปะวัฒนธรรม หรือแม้แต่การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ไผ่ซางหม่นได้สอดแทรกตัวเองอยู่ในทุกมิติของชีวิตคนไทยอย่างแท้จริง และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับไผ่ซางหม่น พืชพื้นบ้านที่มีคุณค่ามหาศาล หากคุณผู้ชมได้มีโอกาสลองปลูกไว้สักกอ หรือได้ลิ้มรสหน่อไผ่ซางหม่นสักครั้ง เชื่อว่าจะสัมผัสได้ถึงเสน่ห์และคุณค่าของไผ่ชนิดนี้อย่างแน่นอน ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ Jaidee Channel ด้วยนะครับ แล้วผมจะมาอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ